นะครับ
ปิดประตูเลยครับเฮีย
เฮียมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเฮียตั้งกล้องแล้วเฮียก็มานั่งตรงนี้
นั่งได้แล้ว นั่งได้แล้ว
นะคะถ้าลง
มั่วแล้วมั่วแล้ว มั่วแล้วมั่ว
กดแผ่นแพดให้แน่น ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เสียบปลั๊กของแผ่นแพดเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ ลองแผ่นมันประกบกันดิพี่
แผ่นประกบได้
ได้
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าดึงแผ่นแพดทั้งสองแผ่นออกจากตลับแล้วติดแผ่นแพดตามตำแหน่งที่แสดงในรูปแผ่นแพดต้องไม่ ถอยห่างจาก
ลองแปะดีๆลองแปะดี
ผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของกดแผ่นแพดให้แน่น
แสดงว่าพี่ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วแหละ
ๆที่นี่ของดีของแรง
ไม่แรงค่ะ
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เสียบปลั๊กของแผ่นแพดเรียบร้อยแล้ว
ไปจุดทูปบอกยัง
ยัง
ถอยห่างจากผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
ปิดเลยให้เขาลองใช้
ใครครับคนแรกเลยครับมาลอง เก็บของให้ครับไม่เป็นไร
คุณป๋า ผู้เชี่ยวชาญช็อตไฟฟ้าบ่อยพี่อะ
ครับมันเขาเรียกว่าคือคือคือคิดว่าทุกคนนะครับใช้เป็นแต่ว่าอยากให้คุ้นเคย
ค่ะ
อยากให้คุ้นเคย ถึงเวลาแบบ หยิบปุ๊บแล้วก็ติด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 ได้เลย
เธอ ไปนั่งอีกสักหน่อยก็ได้มันจะได้มันไม่ติดอ่ะเธอเธอคุณไปเดินหน้าอีกสักหน่อยนึงก็ได้คุณ
เปลี่ยนทาง
เอาเปลี่ยนทาง
ทางไหนก็ได้ครับ
เปลี่ยนทางนั้น
มันจะได้กว้างไงเฮีย
ถ่ายรูปมันเห็นไหมต้องดูรูปก่อนเจ้าเจ้าเจ้าเปลี่ยนทางค่อย
มันร้อนข้างหน้านะ
ไม่ไม่อ่าเปลี่ยนทางเนี้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
สเตปวิวคุณคุณคุณ
ได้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  เปลี่ยนทางได้เห็นอยู่
ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณ
ไม่มีชีพจร
ของผู้ป่วย
ทำการเสีย
เออเอาติดเครื่อง เอ ดี
เครื่อง เอ ดี มาแล้วครับ
ถอดเสื้อผ้าแล้วค่ะ
ช่วงอ่าช่วงที่มาติดอย่างเงี้ยครับคน ซี พี อาร์ ก็ ซี พี อาร์ คนติดแผ่นก็ติดแผ่น
สีเทาและลอกแผ่นแพดสีขาวออก พิจารณาตามรูปบนแผ่นแพดสีขาวลอกแผ่นแพดสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา ติดแผ่นแพดตามตำแหน่งที่แสดงในรูป กดลงบนผิวหนังให้แน่นกดแผ่นแพดให้แน่น
แปลกมากที่นี่
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เสียบปลั๊กของแผ่นแพดเรียบร้อยแล้ว ถอยห่างจากผู้ป่วย
ไม่ตามรูปไม่ยอมเลย
กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
ตอนนี้ระหว่าง
ถอยห่างจากผู้ป่วย
ระหว่างเราถอยแป๊บนึง
กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวแนะนำให้ทำการกระตุ้นถอยห่างจากผู้ป่วยกดปุ่มไฟกระพริบสีทำการกระตุ้นแล้ว
นะครับพอเรากดกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถ
ได้เรียก
ปั๊มต่อได้เลย
ฉุกเฉินแล้ว
จับชีพจร
ได้ปั๊มได้เลย
ผู้ป่วยได้ให้เริ่มทำ ซี พี อาร์
ได้
ถ้าต้องการเสียง
มันมีไฟไหมคะ
ในการทำ ซี พี อาร์ ให้กดปุ่มไฟกระพริบสีน้ำเงิน
เร็วอันนี้เร็ว
ถ้าอยากได้
ให้ขึ้นเขียวคู่
วางส้นฝ่ามือข้างหนึ่งตรงกลางทรวงอกระหว่าง
ต้องเร็วอีกนิดนึง
วางมืออีกข้างหนึ่งลงบน
อ่าต้องทำไงก็ได้ให้เขียวคู่ครับ
ลงสองนิ้ว
อ่า
รักษาเวลาตามจังหวะ
สังเกตได้กู้ภัยปั๊มไวทุกคน
ใช่ครับ
ปั๊มไปแต่ช่วงแรกพี่แรงมีเยอะ
ไปเที่ยว
ผมไปครับเหนื่อยแล้ว
หลังๆจะมีคำว่ามึงไปไหนกันหมด
บอกว่า
ใช่ค่ะ
สองนาทีเปลี่ยน
แล้วช่วยหายใจสองครั้งยาวๆทำการช่วยหายใจ
ก็แอมบู
ใช่
ทำการช่วยหายใจทำการกดหน้าอกนวดหัวใจต่อไป
โอ้แสดงว่ามันสามมัน
สามสิบเป่าสอง
ครบห้า cycle แล้วมันเริ่มสั่น
ใช่
สองนาที
จะสองนาทีพอดี
พอสองนาทีพอดีปุ๊บเครื่องก็จะสั่งประเมิน แต่ถ้าไม่มีใครช่วยเราบีบ Ambu ก็เราก็ใส่ไปเลยยาวๆจนจนกว่าครบสองนาทีก็จะบอกเหมือนกัน
จมูกดันหน้าผากและดึงคางแล้วช่วยหายใจสองครั้งยาวๆทำการช่วยหายใจ
ปิดเครื่องด้วย
ทำการช่วยหายใจ
คือเหมือน
ทำการกดหน้าอก
คือไม่ได้มีความตื่นเต้นเพราะว่ารู้กันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไปจะแบบจะตื่นเต้นมากอะไรเงี้ย
ลองไหมใครจะลองเชิญค่ะ
แบมจะลองไหมแบมแบมลอง
คืออันนี้มันเป็นแผ่นสำหรับฝึกสอนเนาะมันก็จะช็อกให้แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นแผ่นจริงอ่ะถ้ามันไม่เจอการเต้นของมันไม่เจอทรายที่เป็น วี เอฟ วี ที อ่ะมันก็ไม่ช็อกเพราะฉะนั้นถามว่าอย่างที่อย่างที่ผมบอกอ่ะมันช่วยเราในการประเมินอย่างสมมุติว่าคนเนี้ยเคยเจอไหมไอ้คนเมาแปลกๆเนี่ยไอ้คนเมาแล้วแบบ
air hunger
เออ เมานอนกลนหรือว่าเมาแบบนิ่งปลุกไม่ตื่นเขย่าไม่ตื่นอ่ะเฮ้ยเราคิดว่าจะทำยังไงดีญาติก็มาบอกเฮ้ยไม่ได้เนี่ยมันจะตายแล้วนะต้องปั๊มต้องอะไรผมเคยเจอถึงขนาดบางคนเคยเจอไหมเมาขนาดที่ ซี พี อาร์ แล้วก็ไม่รู้เรื่องปั๊มเลยปั๊มนอนตาเหลือก
เคยอยู่ค่ะชาวบ้าน ซี พี อาร์ รอแต่ว่าคนไข้ยังไม่
ไม่เป็นไร
คนไข้
ไม่เป็นไรค่ะ
เราเอาเราเอาเครื่องเราไปติดเลยมันยัง
ประเมินให้เขาดู
ประเมินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่สั่งช็อก
มันอาจจะตัวตัวเครื่องนี้มันอาจจะทำงานร่วมกับพวก Oxat ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องอ่ะจะประเมินชีพจรไม่ได้ตัวเครื่องจะประเมินได้แค่คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ก็คือเราก็ไปติดให้เขาดูว่าเนี่ยนะโอเค อ่าอ่าเราเรามีออกแซนเราก็รู้ละโอเคนะเขายังมีชีพจร
มีชีพจร
อืม
อ่ายังมีชีพจรยังหายใจอยู่เครื่องมันก็จะไปเป็นตัวช่วยประเมินว่าเอ้ยคนเนี้ย คือมันก็มีสองอย่างถ้าเขายังมีชีพจรอยู่ อ่าก็คือว่าเราเอาเครื่องเราไปประเมินว่าเอ้ยยังไงเขาหายใจเอ้ยเขาหัวใจเขาเต้นอยู่แน่นอนเพราะเครื่องไม่สั่งช็อก
อืม
หรือในอีกกรณีหนึ่ง เขาหายใจ ยังหายใจอยู่แต่หัวใจเขาว่าเต้นผิดปกติ
หยุดเต้น อ๋อ
คือไม่หยุดนะแต่เต้นผิดปกติเป็น
เต้นปกติ
วี เอฟ วี ที อย่างเงี้ยเครื่องมันก็จะช็อก
อืม
ให้กลับมาปกติ
ช็อตมันกลับปกติ
แต่ถามว่าเครื่องมันช็อกแล้วทำให้คนปกติตายไหม ถ้าเกิดมันผิดพลาดก็ไม่ทำให้ตายครับ มันจะเจ็บแบบเจ็บมากๆอ่าผมเคยเจอเคสที่เป็นหมอ มีอาการโรคเป็นโรคไหลตาย แล้วเขามีความจำเป็นต้องเอา เอ อี ดี อ่ะฝังไว้ในตัว
อืม
เป็น เอ อี ดี นะครับ ไม่ใช่เป็น pacemaker ที่กระตุ้นเบาๆ
เออเออ เอ ดี
เป็น เอ อี ดี เลย
ฝังไว้ในตัวเลย
ใช่ เขาบอกว่าเขาโดนช็อกมาประมาณสามรอบสี่รอบแล้ว ถ้าเกิดหัวใจเขาเต้นเร็วเกินกว่าเท่าไหร่ หรือว่าเต้นช้ากว่าเท่าไหร่เครื่องจะช็อกเลย
จะช็อต
อัตโนมัติ
โหเจ็บเลย
เขาบอกมันเจ็บแบบเจ็บมากๆเลย
ดีกว่าเละไปไหม
แต่แต่ไม่ตาย
อืม แต่ไม่ตาย
ไม่ตาย
เอาไฟดูดมันเอาไฟดูดคนนะ
เหมือนยืนเหมือนนอนๆอยู่ดีๆมันปึ้ง
ปืดเออ
ต้องเด็กเจ็บมากเด็กตาย
ซี พี อาร์ เด็กก็สองนิ้วครับ <laughs> กับนิ้ว
ครับ
สองนิ้วนิ้วโป้งถ้าเด็กโตหน่อยก็
โป้ง
เบอร์
มือเดียว
เดี๋ยว
หนึ่ง
ทางชลบุรีมีประเด็นนะครับ เจอเด็กแต่ ซี พี อาร์ สองมือ
อันนี้ก็
อืม
ตาย
มันแรงเกิน
ไม่
ใช่ใช่
มันหนัก
เคสที่ปากชมไงพี่จำได้ไหมที่คน
มันไม่ มันไม่เป็น
เออเออเออ
ญาติญาติเอาใส่รถมา
ทาง
ปั๊มสองมือ
ปั๊มสองมือมา
ทางชลบุรีสายตรวจโซเชียลเยอะ
อัน
เคย
คือ
นี้ไป
เคยเจอ
อย่างเงี้ยครับมันสถานการณ์จริงมันไม่เหมือนเรานั่งคุยกันแบบเนี้ย
เอามาจากไหนวะแบบ บ้า
ใช่
ไม่รู้ว่า
เรานั่งคุยกันแบบเนี้ยเรา
มันจะมีหาอะไรแบบ
ใช่
เออ
เล้ามาหมด
ใช่
โฟน
ตัวแปรเยอะ
อืม
ตัวแปรเยอะ
ไม่รู้
แล้วอย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ไม่แต่แบมไปตามซีเขา
ไอ้ไอ้ คนป่วยคนเจ็บแปลกๆอ่ะ
อืม
ที่แบบ มันเป็นไรวะ เออมันจะมีอาการแปลกๆเยอะโดยเฉพาะไอ้พวกคนเมาเนี่ย
แต่ว่าคนเมา
ทางนี้ไม่ค่อยเจอวะ
ใช่
ทางนี้
เจอเหมือนกันค่ะ
นะ
เจอเจอเหมือนกันเหรอครับ
เจอเหมือนกันค่ะพลเมืองขี้เมากับขี้เมาช่วยกันนะคะ
เขา
อืม
เออ
แถวบ้านผมเมาเมาลงทะเล
อ๋ออันนี้อันอันนี้เมา
เมาลงทะเลน่ากลัวอยู่ค่ะ
ของเรานี่เมากลางถนนเลย
อืม
แล้วแถวบ้านผมจะมีพยาบาลนักศึกษาพยาบาลขี้เมาไปเจอคนเมาที่รถล้มอยู่ข้างถนน
เมา
เมา
เมาเจอเมา
เมากับเมาเจอกัน อันนี้ถ้าถ้าจะเป็นเครื่องสอนนี่ต้องทำยังไงนะคะ
เครื่องสอนมันจะต้อง
ต้องซื้อแพดเพิ่ม
ต้องซื้อแผ่นอันนี้
ใช่ต้องซื้อแผ่น
อืม
แต่ว่าไม่แน่
แพงไหมคะ
พันสี่อ่าสี่พันห้าครับ ไม่ใช่พันสี่สี่พันห้าแต่ว่าไม่แนะนำมันใช้ได้ไม่นานหรอกครับ อย่างอันนี้ก็ใช้
โอ้สี่พันห้าแพงกว่าของที่ใช้จริงอีก
ประมาณสองประมาณสามสี่
ใช่
แต่มันไม่ช็อตไง
เดือน
ก็ใช่ไงแต่ว่าโอ้โหแพงกว่าตัวจริง
เคยใช้ที่ซอยสุสิรินธร
มันถ้าเกิดทางนี้มีช่างไฟเก่งๆอะครับ
อืม
มันสามารถที่จะเอาไอ้แพดจริงที่หมดอายุอะมาทำเป็น
กระตุ้นเหรอคะ
ฝึกหัดได้
มาโมให้มันได้
ใช่เขาจะเป็นติดสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ตัดกระแสไฟที่จะปล่อย
ต้องเข้าใจการทำงานของมัน
อย่าเลย
อย่าเลยเดี๋ยวมันจะพัง
แต่ถ้าเกิดอยากใช้จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยว
<laughs> มันจะช็อตพวกเราเนี่ย เผื่อมาทบทวนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วที่
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
บริษัทมีหุ่น
ขายไหม
ขายไหม
มีครับ
เท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่
เก้าพันแปด
มันก็ไม่แพง
อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เก้าพันแปด เก้าพันห้านะครับจำราคาไม่ค่อยได้
เออเนาะ
ไม่แพงครับ
มันก็ไม่แพงนะ
ไม่คืออันนี้เราราคาเราขายกู้ภัย
ปกติหมื่นสองหมื่น
อืม
ปกติขายหมื่นสอง
สี่
เอามาไว้ฝึก
คือ น่าไปฝึกไงไม่ฝึกลูกน้องที่มาใหม่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปรอโรงพยาบาล
ใช่ คือคือเราเราจะมานั่งถ้าเกิดเราไปสอนคนกู้คนทั่วไปครับ
เพราะว่า
ก็จะมานั่งตบมือหนึ่งและสองและสามและสี่แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นกู้ภัยอะครับ
อืม ร้องเพลงนั่นแหละ สู้ใจเสือเรา
ผมจะบอกเลยว่า ปั๊มให้ไฟมันขึ้นคู่ แล้วจำจังหวะไว้ เพราะว่าจะมานั่งนับโหนับด้วยปั๊มด้วยเหนื่อยตายห่า
ไม่นับค่ะเหนื่อยสองนับสามนับสี่
ไม่นับอ่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างเราเป็นกู้ภัยอ่ะพอพอเราเริ่มเริ่มเริ่มปั๊มเราเริ่มเรียนรู้เริ่มปั๊มไปเรื่อย
มันจะจำจังหวะได้เองครับ
มันจะจำ
อืม
เราไม่ได้จำจริงๆ keyword มันไม่มีอะไร
อืม
ตำแหน่ง
อ๋อ
ท่าทางถูกตำแหน่งใช้ได้ก็จบแล้ว
อืม
ปั๊มยังไงก็ได้ให้ไม่เหนื่อย
แค่นั้นเอง
เหนื่อยทุกรอบที่ปั๊มอ่ะ
ถ้าเกิดผมผมไม่บอกผมจะบอกว่าเอาน้ำหนักตัวเป็นตัวกด แล้วให้หมุนที่สะโพก
อืม
ถ้าเกิดไปอย่างเงี้ยเหนื่อยครับ
อ่า เหนื่อย
ดันตัวไปข้างหน้าเยอะๆแขนต้อง
แขนมันต้องตรงแบบ
อืม
ตรงดันโน้มตัวไปเยอะ
แขนตึงสุดแล้วก็
อืม
โน้มตัวเอาตัวเข้ากดครับ
ถามอีกหน่อยไอ้เครื่องที่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามันจะมีมันมีจังหวะตึกตึกคือตอนนั้นคือเราทำทุกทุกเคสมันจะมีดังอย่างนี้หมดเลยเหรอ
เราต้องกดเปิดหรือไม่เปิดครับ
แล้วแต่เราจะกดคือคือเขาให้เราเลือกว่าเราจะฟังไหม
อ๋อ
อ่ะ
ก็คือกดตัวนี้
พี่กล้วยลองเอาแผ่นประกบ
ถ้ากดกดเนี่ยเออมันต้องเอาแผ่นมันนี่ดีกว่า
อ่ะอ่ะ
มันต้องมันต้องติดแผ่นติดแผ่นยากมากพี่เขาบอกของแรงมันไม่ค่อยติด
แปะนี้ก็ได้
ปกติที่อื่นจะติดตรงไหนจะติดยังไงมันติดหมด
เจ้าที่แรงครับ <laughs> แถวนี้เจ้าที่แรง
กดแผ่นแพดให้แน่น
เนี่ยดูดิขนาดประกบแล้วมันยังไม่อยากจะแน่นได้เลย
อืมเจ้าที่แรง
ดึงออกแล้วติดใหม่
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เสียบปลั๊กของแผ่นแพดถอยห่างจากผู้ป่วย
อากงแรง อืม
กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
แรง
ตอนนี้
ถอยห่างจากผู้ป่วย
อ่าตอนนี้ห้ามแตะตัว
ห้ามแตะตัวเลย
กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวแนะนำให้ทำการกระตุ้นถอยห่างจากผู้ป่วยกดปุ่มไฟกระพริบสีส้มทำการกระตุ้นแล้ว
ถ้าอันนี้ก็คือเครื่องเครื่องสั่งช็อค อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นไอ้ขี้เมานอนหลับอยู่ข้างถนนน่ะ
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เรียกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินแล้วสามารถสัมผัสผู้ป่วย
ยังไงมันก็ไม่ช็อค
ส่วนมากพวกหนูจะเช็คชีพจรก่อนแล้วค่อย
ได้ให้เริ่มทำซีพีอาร์ถ้าต้องการเสียงแนะนำในการทำซีพีอาร์
โหเนี่ยซี พี อาร์
เนี่ยครับต้องกด
ให้กดปุ่มไฟกระพริบสีน้ำเงิน
อ๋อ
ถ้าเราไม่กดมันก็
วาง
มันก็ไม่มี
มัน
ส้น
เสียง
ก็ไม่มี
ฝ่ามือข้างหนึ่ง
มันมีเสียง
มันก็จะนับถอยหลังให้
ตรงกลางทรวงอก
ก็จะนับถอยหลัง
เฉย
ระหว่างหัวนมวางมืออีกข้างหนึ่งลงบนหลังมือกดหน้าอกลึกลงสองนิ้ว
อย่างเดียว เพราะว่าอันนี้มันทำ เพื่อให้ประชาชนใช้
รักษาเวลาตามจังหวะ
อืม
ว่า อืม
เสียงเดียวกับโรงพยาบาล เดินมาจะเสียงแสบกว่านี้นะ
เคยใช้ที่สาธิตสิรินธรไปไปเรียนอบรมเพิ่มสามวันเขาใช้เครื่องของนี้
ฟ้าฟ้าเขียวเขียวดำดำเทา
บีบจมูก
ใช่อันนี้แหละ
ดันหน้าผาก
อันนี้แหละ
ๆมันอยู่ข้างใน
และดึงคาง
ใช่ค่ะมันอยู่ข้างใน
แล้วช่วยหายใจสองครั้งยาวๆ
เขาหอบแต่เครื่องนี้มาไม่มีกระเป๋า
ทำการช่วยหายใจ
มาแต่ตัวนี้
อืม
อ๋อ
มันมาแต่ตัวนี้
เป็นภาษาอังกฤษด้วยป่ะครับ
ทำการช่วยหายใจทำการกด
ภาษาอังกฤษก็มีค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษจะเป็นเครื่อง train อย่างเดียวเลย
หน้าอกนวดหัวใจต่อไป
ค่ะเป็นภาษาอังกฤษ
จิตเวชก็ตัวนี้เหรอพี่
อืม
ใช่ไหม
มันฟิลิปเลย
ยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
เครื่องดีคิวกับฟิลิป
ถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่กดมันตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะไม่มีเสียงหรอกมันก็จะมีนับถอยหลังอย่างเดียว
แล้ว
ถ้าเกิดยี่ห้อเดียวก็ไปออนโรงพยาบาลได้
แล้วปริมาณไฟนี่มันเกี่ยวกันไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยว
เอาแล้ว
มันกินไฟกว่าเดิมไหมหรือว่า
บีบจมูก ดันหน้าผากและดึงคาง
พอๆกันครับ
แล้วช่วยหายใจสองครั้งยาวๆ
เจ๊อากงอะที่มาละเออ
ทำการช่วยหายใจ
มาปิดเลย
อืมโอเค
ทำการ
มีเพียงเท่านี้
ถ้าถ้าเจอสัญญาณชีพก็ปิดเครื่องได้ได้เลย
ติดไปถึงโรงพยาบาลก่อนเปิดไว้
เปิด
อ๋อ
ก่อน
เปิดจนขั้นสูงมาหรือว่าเปิดจนถึงโรงพยาบาล
อืมหรือ
เพราะเคยมีเคสช็อกแล้วดีใจถอดดีใจ
คนไข้อะไรต่อ
หันกลับไป arrest อีกรอบหนึ่ง
อะไรอีกรอบมันก็ก็ทำ
รีเครื่องใหม่
อืม แต่ว่าเครื่องถ้าเกิดเปิดไว้เครื่องมันก็จะวิเคราะห์ให้ทุกสองนาทีอะครับ
อืม
ก็
แล้วอัน แล้วถามนะคะ ความจำมันนี่นานไหมกว่ามันจะทับกันหรือว่า
สองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง ถ้าสมมุติมันมีปัญหาแล้วปิดเครื่องแล้วส่งไปให้พี่แต่มันก็ยังคงอยู่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันมันไม่ได้บันทึกแล้วไงครับ
ก็แปลว่าถ้าเกิดเคสไหนที่มีที่ที่ที่มีปัญหาก็คือ อย่าไปใช้อีกเลย
อ่าแนะนำแนะนำอย่าเพิ่งใช้เพราะว่าผมส่งเคอรี่มาก็วันเดียวอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งใช้ อืม
อืม
โอเค
มันก็ไม่ได้อะไรเปิดขนาดนั้นหรอก
ไม่มีปัญหาหรอกมึงเลยไม่มีปัญหา มึงเลยไม่ค่อยจะมีปัญหา น้อยมาก
ไม่มีอะไรเลยเมื่อคืนแบบโอ้นอนไหนวันเนี้ย
มีปัญหาก็ปั๊มไปโรงพยาบาล
แล้วนอนไหนตกลงครับ
นอนอ้าวยากนะ
อยู่ตรงไหน
ลืมละ
ไอ้ตรงขายรถสิบล้ออะครับ
ทุกไร่ปะ
เบนซ์ เบนซ์เบนซ์รีสอร์ท
เบนซ์อะไรนะ
อ๋อของของพี่
อะไรนั่น ที่เป็นทนายเหมือน
เออ
ของ
กันป่ะ
พี่ทนาย
พี่บิว
อ่า
ไอพี่บิวพี่บิว ตอนนี้เป็นตำรวจแล้ว
โอ้ตาย
ตำรวจเป็นนายร้อยแล้วถึงท่าข้ามสอนอสอนสอนอท่าข้าม โอเค
น่าจะดีถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะโทร
อืมถ้าไม่เข้าใจก็โทรหาพี่เขา เดี๋ยวเฮียถามเฮียจะถ่ายรูปหน้าคุกโจ้ไหม ต้องถามเก็บก่อน
จะกลับเลยไหมคะเนี่ยหรือว่าเที่ยวอยู่ก่อน
กลับชนไม่ได้กลับเลย ถ่ายรูปตรงนี้เลย
ก็
เลยเขาขายต้นไม้กันตรงไหนอะครับไอ้ภูเรือที่มันดังๆไกลไหม
ตรงไปเลยค่ะ ทางกลับชลบุรีพี่เลยไปทางนี้ก็ได้มันจะไปทางลพบุรีขึ้นไปทางเขาปัก
เอาหมายโกก่อนอ่ะ
เพชรบูรณ์
ได้เกี่ยวในของฟ้า
โอ้
มาเส้นไหนครับเนี่ย
ภูหลวง
โห
โหดสัตว์
พี่พี่พี่จะไปพี่จะไปเพชรบูรณ์พี่ไปทางนี้เลยผ่านภูเรือไป
เช่นเดียวกัน
อู
เส้นเดียวกัน้แต่
กล้ามา
มันมีให้เลือก
มันมันคนละแยก
ได้ยังไงอ่ะ
มันมีให้เลือกโอ้โห
กล้าวิ่งเลือดเลยบางใสได้ยังไงกลางคืนเนี่ย
โหดสัตว์เลยอะ
พี่ถ้าพี่ตรง
เจ้าที่ก็แรงนะเส้นนั้นนะ
ถ้าถ้าพี่ตรงมามันก็มันก็ถึงเหมือนกัน
แล้วจะมีทางเลี้ยวเข้าซอยเล็ก
เจ้าที่แรงกันไป
ที่ออกมาเลยบาง
เออเลยวังใสน่ะ
รถไฟฟ้าละ
เออลอยฟ้าน่ะ
เสียบปลั๊กแพดแล้ว
เจ้าที่แรงในเส้นนั้นอ่ะ
ๆถึงว่าหลับตลอดเลย
ผีดุเส้นนั้นน่ะ
โหแต่โหดจริง
โหดจริงไง เส้นเลยวังใสอ่ะ ครับ
แล้วทำไมเราถูกขังอยู่คนเดียวเนี่ย
มัน
มันดื้อ
อะไรมันดื้อ
อีนะ
อ๋อ
วันนี้วิ่งเหตุกันยังครับเนี่ย
ยังเลยครับ ยังเลย
ไปกับเขาที่เขาเก็บของ
บางแสนนี่ยาวๆเลยครับ
รถติดใช่ไหม
ว่าง
ว่าง เห็นช่วงแรกรถติดเลยนี่ครับว่า
คนเยอะมาก
เดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์มาให้พี่
โอ้เดี๋ยวผมซื้อ
เซ็น
ไม่เขากระเป๋า
กระเป๋าทนาย
จ่ายสดผมก็ไม่ถึงบริษัทดีครับ
เอา ไม่รู้ละก็เอาไปแล้วไง
ถ่ายรูปไปด้วยว่าจ่ายเงินเร็ว
ใช้เครื่องนี้ถ่ายก็ได้ ผมมอบเลยใช่ไหม
สองพัน
ใช้เครื่องนี้ถ่ายก็ได้เอา มอบตรงไหนอยู่อยู่ฝั่งนี้เลย
ถ่ายข้างในศาลเจ้าก็ได้ค่ะ
ไปศาลเจ้ายกขึ้นไปศาลเจ้าเลยดีกว่าสะดวกกว่า
ยี่สิบห้าเนาะ
เห็นบอกตอนแรกบอกโอนครึ่งหนึ่งอ้าวทำไมมาสี่
เอาก็ ให้มันลงตัวเลยอะ
ครับ
ลดราคาละดีแล้วแหละจะได้มีเงินซื้ออุปกรณ์ต่อ ไปซื้อเครื่อง
ซื้อวอต่อครับเนี่ย
ซื้อวอซื้อเวอร์ เอ้า
หนักหน่วงมากเลย อายุก็จะมาตรวจ ทำระบบใช้
ขอตั้งสถานีเหรอครับ
ขอไว้แล้วค่ะ ขอขยาย